กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลา ตรวจสอบปัญหาสาธารณะในพื้นที่จังหวัดยะลา ในเรื่องปัญหาสัมปทานเหมืองหินเขายะลา ที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่
วันนี้นะครับทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลานะครับ ได้นำ คณะ มาเยี่ยมเยียน โรงโม่หินของบริษัท ศิลาขาวแดงนะครับ ซึ่งก็อยู่ ข้างๆผมนะครับเป็นเจ้าของครับท่านอับดุลมาเต้นะครับ แล้วก็ จากทราบข้อมูลนะครับ ก็โรงหิน อย่างนี้นะครับ เปิดมานานแล้วครับตั้งแต่แกอายุ 24 ปี ปัจจุบันนี้ผมก็ได้สอบถาม กับเจ้าของกิจการครับว่า ก็มีชาวบ้านรับผลกระทบบ้างไม่มากครับ แต่ว่าทางบริษัทหรือทางโรงโม่หินก็มีการดูแลนะครับ ดูแลในภาพรวมนะครับ โดยให้มีมาตรฐานโดยให้ผ่านอบตนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าถ้า การดูแลและก็การกำกับใช้เครื่องมือในการช่วยให้ ฝุ่นละออง PM 2.5 ไปด้วยดีนะครับ ก็คงจะอยู่กันได้ทั้งผู้ทำโรงโม่หินและก็ชาวบ้านนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความร่วมมือทั้งสองฝ่ายนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ดีใจที่ทาง เจ้าของโรงโม่หินศิลาขาวแดงมา พบปะคุยกันครับในพื้นที่จริงๆครับ
ตามที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 มอบหมายให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลา สรุปรายงานปัญหาสาธารณะในพื้นที่รับผิดชอบดำเนินการรวบรวมข้อมูลปัญหาสาธารณะที่กระทบต่อประชาชนของจังหวัดยะลา ในเรื่องปัญหาสัมปทานเหมืองหินเขายะลา ทั้งนี้หน่วยได้ดำเนินการออกคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานตรวจสอบปัญหาสาธารณะในพื้นที่รับผิดชอบกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลา ซึ่งทั้งนี้พันเอกทิมเรือนโต รองผู้อำนวยการสำนักงานปฏิบัติภารกิจรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดมณฑลทหารบกที่ 46 ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาฝ่ายทหาร ในฐานะหัวหน้าคณะทำงาน และพันเอกพยุงอินวิไลหัวหน้าฝ่ายนโยบายและแผน ในฐานะเลขานุการ พร้อมด้วยคณะทำงาน ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และพื้นที่สัมปทานเขาหินยะลา ตำบลลิดล อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลาสำรวจสภาวะแวดล้อมที่อาจส่งผลกระทบต่อประชาชน บริเวณรอบพื้นที่ใกล้เคียงกับที่พักอาศัยของประชาชน และประเด็นที่มีผลกระทบต่อภาพเขียนสีเขายะลา ในพื้นที่โบราณสถานประมาณ 887 ไร่ 3 งาน 40 ตารางวา ในช่วงวันที่ 26 ถึงวันที่ 28 เมษายน 2563 ที่ผ่านมา โดยลงพื้นที่สำรวจและตรวจสอบการระเบิดหินของผู้ประกอบการทำเหมืองแร่ชนิดหินปูนเพื่ออุตสาหกรรมการก่อสร้างของบริษัทศิลาเขาแดงจำกัดณบริเวณภูเขาลิดลหมู่ที่ 3 ตำบลลิดลอำเภอเมืองยะลา ตามแผนการขออนุมัติเบิกจ่ายครั้งที่ 4 ประจำเดือนเมษายน 2563 โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมปฏิบัติภารกิจ อีกทั้งได้ลงพื้นที่พบปะราษฎรที่เคยร้องเรียนและได้รับผลกระทบจากการระเบิดหินในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงกับพื้นที่การระเบิดหิน ซึ่งได้ทราบว่าประชาชนโดยรอบได้รับผลกระทบจากการระเบิดหินและร้องเรียนไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลลิดลและศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเมืองยะลาและได้ทำข้อตกลงร่วมกันระหว่างผู้ประกอบการและราษฎรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่รอบๆภูเขายะลาที่ได้รับความเดือดร้อนจากการระเบิดหินเช่นมลภาวะจากฝุ่นควันจากเศษซากหินที่เกิดจากการระเบิดทำความเสียหายแก่บ้านเรือนของประชาชนซึ่งทั้งนี้รองผู้ว่าการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาฝ่ายทหารได้ให้คำแนะนำแก่ผู้ประกอบการรวมทั้งสร้างความเข้าใจแก่ประชาชนในพื้นที่และร่วมสังเกตการระเบิดหินบนภูเขายะลาบริเวณพื้นที่สัมปทานของบริษัทศิลาอุตสาหกรรมหมู่ที่ 1 ตำบลลิดลอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาและตรวจสอบการใช้วัตถุระเบิดที่ได้รับอนุญาตเบิกจ่ายตามแผนประจำเดือนเมษายน 2563 อีกทั้งสำรวจผลกระทบที่มีต่อประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงซึ่งจากการสำรวจข้อมูลสรุปโดยรวมพบว่าการระเบิดหินในแต่ละครั้งสร้างมลพิษทางเสียงและฝุ่นละอองในรัศมี 300 เมตรส่งผลกระทบต่อประชาชนบ้างเล็กน้อย แต่ในบางครั้งที่มีการระเบิดหินที่อยู่ใกล้บ้านเรือนในระยะ 200 เมตรอาจมีเศษหินตกใส่หลังคาประชาชนได้ซึ่งก่อนมีการระเบิดหินได้มีการแจ้งเตือนและการส่งสัญญาณให้รับทราบโดยทั่วกันแต่หากมีเหตุการณ์ก็จะมีการไกล่เกลี่ยกันและชดเชยความเสียหายสร้างความเข้าใจร่วมกันด้วยดีรายละเอียดอื่นๆจะสรุปเป็นรายงานนำเสนอหน่วยเหนือเพื่อทราบต่อไป